วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตในการเปลี่ยนลูกยางกันสะเทือนตัวนี้เลยนะครับผมกับเครื่องพ่นปุ๋ยของเรานะครับ สาม ดับเบิลยู เอฟ นะครับตัวนี้เลยนะครับผมจะมีทั้งหมดสองแบบครับผมมีเกลียวคู่และเกลียวเดี่ยวแบบนี้เลยนะครับนี่ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดห้าจุดนะครับผมซึ่งจะเป็นเกลียวคู่เนี่ยสามจุดและเกลียวเดี่ยวนะครับผมสองจุดนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราเชิญแขกรับเชิญนะผมเป็นช่างนะครับผมช่างแต้มของเรามาเปลี่ยนสาธิตให้ดูนะครับผมว่าจะเปลี่ยนยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีถอดและประกอบนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ถอดแผ่นนี้ออกนะครับ แผ่นรองหลังนะ ใช้เป็นไขควงแบนนะครับ งัดออกนะครับสามจุด เอาแผ่นรองหลังออกนะครับ ให้ลูกค้าใช้ไขควงแบนนะครับ มันจะมี หมุดอยู่ตรงนี้นะครับ หรือเรางัดแค่เอาแผ่นรองหลังออกก็ได้นะครับ เนี่ย งัดออก อันนี้ แล้วก็จะเห็นน็อตเบอร์สิบสองตัวนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นบล็อกนะครับ ยิงออกเลย ก็จะมาขันข้างล่างต่อนะครับ ข้างล่างจะมีน็อตสามตัวนะครับ แล้วก็สามารถยกเครื่องออกได้เลยนะครับ หลังจากถอดนะครับ จะเห็นสปริงแบบนี้นะครับ อันนี้คือสปริงตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นะครับ ตัวสปริงนะครับ ตัวข้างบนคู่เนี่ยจะเป็น ตัวเกลียวคู่นะครับ เราใช้มือหมุนออกมาได้เลยนะครับ จะเป็นเกลียวคู่แบบนี้ ตัวสปริงคู่นะครับ จะมีอยู่สามตัวนะครับ จะมีตัวข้างบนสองนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ สองตัวท้ายนะครับ จะเป็นตัวเกลียวเดี่ยวนะครับ วิธีถอดนะครับ ให้ลูกค้าใช้ไขควงแฉกนะครับ ขันตรงข้างบนนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ไขควงแบนนะครับ งัดไปตามร่องนะครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ ตัวเกลียวเดี่ยว ตัวที่เหลือนะครับ ก็จะถอดออกเหมือนกันนะครับ ทั้งเกลียวเดี่ยวและเกลียวคู่นะครับ วิธีถอดตัวเกลียวเดี่ยวนะครับ ให้ลูกค้าขันน็อตสองตัวนะครับ เป็นไขควงแฉกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ขันน็อตออกสองตัวแล้วนะครับ ให้ลูกค้าใช้ไขควงแบนนะครับ งัด แล้วตรงนี้นะครับ จะได้ออกง่ายๆนะครับ เนี่ย นะครับ ออกมานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยงัดที่เดิม ก็บิดบิดเข้านะครับ เนี่ย แล้วก็ขันน็อตไขควงแฉกสองตัวนะครับ ตัวสปริงกันกระแทกข้างบนนะครับ เป็นเกลียวสองข้างนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ ต้องสองข้างเลย ผมจะสาธิตแค่สองตัวนะครับ ทั้งเกลียวเดี่ยวและเกลียวคู่นะครับ ตัวเกลียวคู่เนี่ยจะอยู่ข้างบนนะครับ บนซ้ายขวาแล้วก็ตัวข้างล่างหนึ่งนะครับ ตัวเกลียวเดี่ยวเนี่ยจะอยู่แค่ข้างล่างนะครับ ซ้ายขวาสองตัวนะครับ หลังจากที่สาธิตวิธีประกอบเสร็จไปแล้วนะครับ อันนี้เราจะประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ผมเอาเครื่องไว้แบบนี้เลย วิธีใส่นะครับ ผมจะใส่จากข้างล่างก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้าข้างล่างเข้าแล้วข้างบนมันจะเข้าเองเลยนะครับ แล้วก็ น็อต เบอร์สิบ นะครับ จะขันข้างล่างเลยนะครับ สามตัว แล้วก็ข้างบนสองตัวนะครับ เปิดแผ่นรองหลังขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปได้เลย ก็ปิดแผ่นรองหลังไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ นี่ไขควงแบนนะครับ งัดหมดขึ้น แล้วก็ใส่แผ่นรองหลังเข้าไป การเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการสาธิตนี่ครับลูกยางสปริงกันสะเทือนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรดีรอติดตามเลยครับผมกับการเกษตร Dragonfly ครับ สวัสดีครับ